เอาละค่ะเราพูดถึงพี่กันพี่ริทกันเลยดีกว่าเป็นรายการที่จะได้ดูกันยาวหนักมากยิ่งกว่า
อืม
YouTube นะคะเพราะช่วงนี้โซเชียลของเรากำลังพิษน้องเกมพี่เกมกับน้องสโหนหนักมาก
เออ เออ
คือเขามีคอนเสิร์ตนะคะการกุศลที่สุพรรณบุรีค่ะซึ่งจัดเป็นปีที่สามแล้วนี่นะคะก็อันนี้คือใน
ค่ะ อ่า
part ที่เขาแบบแต่งหล่อกันคนละแบบแล้วก็มี part ที่เขาแบบใส่ชุดเหมือนกัน
อืม ใส่เสื้อเหมือนกันเป็นรูปเยิบเยิบ
ใช่นะคะรูปหัวใจซึ่งวันนี้เขามีงานนะซึ่งนะคะสี่แผ่นเออเขาเรียกอะไรไม่ใช่สี่เป็นสี่โพธิ์ดำเขาไปเอาเสื้อตัวนั้นไปประมูลซึ่งข่าวนั้นเดี๋ยวค่อยดูวันอื่นละกันหรือว่าพี่กันเดี๋ยวมีทั้งพี่กันกับพ่อแม่
อ่า ค่ะ อ่า เออ
มีพี่ฤทธิ์พี่ฮั่นเดี๋ยวทยอยให้ได้ดูกันนะคะซึ่งพี่กันพี่ฤทธิ์จัดเต็มมากรวมไปถึงสัมภาษณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นการจูบลีลาการแซวสนัน
ค่ะ อืม โอ้โหสนั่นจริงแล้วก็แซวพี่แจ็คด้วย
แซวด้วยหนักมากรวมไปถึงเรื่องรับปริญญานะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศไหมนิดนึง
เออ ค่ะภาพบรรยากาศนิดนึง
ใช่แล้วก็ยาวนี้ยาวมากจริงๆยาวแบบเก้านาทีเลย
อ๋อปิดเบรกเลยค่ะ
ไปไปดูเลยค่ะพี่การจัดไป
ค่ะ
ไป คงตั้งใจให้เธอ ฉันคงลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่งว่าคนนี้ แต่วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีคอนเสิร์ตการกุศลด้วยดีใจที่มาอีกปีหนึ่งเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครั้งที่สามครับ
ครับ
ครั้งแรกท้องเสีย
ครั้งที่สาม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มาครั้งที่เขาบอกครั้งที่สามแต่ลิศจำว่าลิศมาครั้งที่สอง
มาครั้งที่สาม
อาจจะอ๋อเหรอ
กันจำได้เพราะว่าเราอยู่กันมาห้าปี
จำได้ว่าครั้งแรกที่มากินกุ้งกันเอากุ้งให้กินแล้วก็ท้องเสีย
ค่ะ
มันวางยา
เดี๋ยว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 
แล้วคราวนี้ก็เอาจะจะไม่ให้กินก่อนขึ้นเวทีอีกเหมือนเดิม
แพ้ก็บอกเขาไปเองว่าแพ้อาหารทะเล
เออ
ไม่ได้แพ้ไม่เคยแพ้
อืม
ไม่แพ้ครับ
ค่ะซึ่งเป็นคอนเสิร์ตซึ่งแฟนคลับรอคอยนะคะคู่
อืม
ครับ
จิ้น
ใช่ คอนเสิร์ตการกุศลนะครับผม
นี่มีชื่อคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตลิศกันการกุศลกันลิศ
ใช่ คือฤทธิ์กัน
<laughs>
ฤทธิ์กันเนี่ยเขาคือรูปฤทธิ์อยู่ซ้ายมือฮะกันอยู่ขวามือก็เลยเป็นฤทธิ์กัน
อ๋อ อืมอืมแต่เป็น
อ่า
การกุศลการฤทธิ์
คอนเสิร์ตการกุศลกันลิศ งงมากเลยอ่ะคือถ้าใครไม่รู้จักเราอ่ะก็คงแบบ
ไม่งง ไม่งงเออ
ใครเป็นใครวะ
รู้
เออใครเป็นใครอะไร
รู้นี่โด่งดังที่สุพรรณขนาดหนัก
อืม
ขอบคุณมากครับฤทธิ์ใช่ไหม
ฮะ
การมีการ
ครับผม
โอ้
ของพี่ฤทธิ์เป็นไงคะได้
นี่ก็ดังมาก
ครับ ครับ
อ่าวันนี้ก็มาอีกงานหนึ่ง
ได้มาร่วมงานกันแล้วไม่ได้เจอกันแบบตั้งแต่คอนเสิร์ตป่ะคะเซเว่
ได้มาร่วม
โอ้
น
อุ้ย
ไม่ได้เจอกัน
จริงๆก็เจอกันบ้างผ่านๆฮะ
งานคอนเสิร์ตไง
เราเพิ่งเจอกันล่าสุดเลยเมื่อวาน
อ่าซ้อม ไม่ใช่
ไม่ใช่เว้ย
<laughs> อ๋อหมายถึง
งาน
คืออันเนี้ยมัน
งาน
ที่แบบตัวเองมีงานกันอะ
คือมันคือเออ
อ๋อ ก็เจอกันตั้งแต่ไซเบอร์เดอร์
Seven Wonder
ใช่
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ใช่
เจอเจอกันบ้างตามงานต่างๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้แบบทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือแบบอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำงานด้วยกันครั้งแรก
อืมค่ะ
ใช่
ซึ่งวันนี้ก็จะมาคิวกัน
นะครับ cute
ไม่มีถือค่ะคิวมันตัว
cute
เออ
นะฮะ
คืออะไรคะ
อะไรครับ
ก็จะมา
ไม่เขาบอกให้เอาแว่นมาใส่แบบ
อ๋อ
อยากน่ารักไง
ก็เดี๋ยวอินเสิร์ตไงได้
คือแบบอยากน่ารักไม่เกรงใจเขาตัวเองเลย เนี่ย
อ๋อเหรอ
หนวด
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวร้องท่อนเพลงตัวเองเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่แต่ได้อยู่
อ่า
มาโกนหนวดก่อน
ค่ะ
เออ
ค่อยใส่แว่นต่อ
ใช่ใช่เอาที่สบายใจ
ได้ไหมนะครับ
ค่ะอ่ะความคิดถึงมีบ้างไหมคะเพื่อน
ไม่ฮะ
ไม่ไม่ต้องถามหรอกเรื่องแบบเนี้ย
ไม่จริง
ทำไมอ่ะแบบ
มันไม่ต้องมีอยู่แล้วอะคือเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
ๆถ้า ถ้าถ้าจะให้รู้ว่าคิดถึงต้องทำยังไง กันกันกัน
นั่นไง นี่ไง การนี้มันอ่านเทป
เอาเหรอ
มันคือไว้อยู่ค่ะแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
คนเรามันต้องจริงใจ
เอ้า ไม่ก็เวลาเจอกันกอดกันทุกครั้งอันนี้พูดจริงๆอันนี้เวลาเจอเจอกันต้องกอดกันทุกครั้ง
จริงๆ แต่เวลาขึ้นคอนเสิร์ตอะ
อ่า
คอนเสิร์ต Seven Wonder
อะไรอ่ะอะไร
อันนี้คือจริงๆเลยอันนี้ไม่มีนิ้วนะ
อะไร
ปกติจะมีแบบอย่างนี้นะ อันนี้คือแบบอย่างนี้เลย
กันกันกัน
ไม่เอามันจะกระเดียม
กันกัน กันกัน
ค่ะก็คือว่าสนิทกัน
สนิทกันสนิทกัน
กันรักกัน
สนิทกันมากเล่นกัน
โอ้หมดไส้หมดพุงแล้ว
ค่ะ
เคยดูพี่เท่งพี่โหน่งไหมฮะ
ฮะกับกัน
ในรายการอะ
ค่ะ เออ
ใช่เราไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นเราจะแบบ
ครับ
อันนี้อ่ะก็แบบว่า
<laughs> พอเถอะ พอเถอะ
คืออย่างนี้
ครับ
คำถามว่าอะไรนะ
อ่ะฮะคิดคิดถึงกันไหมแค่นั้นน่ะ
คำถามว่าอะไรนะ อ๋อคิดถึงคิดถึงแหละอืมก็คิดถึงคิดถึง
ค่ะ
ก็ตอบออกสื่อไงให้คิดถึง
ต้องลองสื่อหรอกเอาแบบจริงใจเลย
อ๋อ ก็คิดถึงคิดถึงแหละ
เออ
เออ
เออก็
อ่ะ
นานๆทีเจอก็สนุกฮะนี่เสียงแหบเลยเพราะว่าคือจริงๆควรจะเก็บเสียงแต่แบบอยู่กับกันแล้วแบบ
เดี๋ยวนะแหบมาตั้งแต่ยังไม่เก็บเลย
<laughs> ไม่คือคือจริงๆควรจะเก็บเสียงไงแล้วเมื่อคืนน่ะคือซ้อมถึงดึกซ้อมถึงตีหนึ่ง
อ๋อใช่เพราะว่า
แล้วก็วันนี้ก็ตื่นตื่นมาตอนเช้าด้วยไปงานอะไรนะ
พี่โดม
งานวันขึ้นบ้านใหม่โดมก็เลยแบบ
ขึ้นบ้านใหม่โดม
ค่ะอืม
พักผ่อนน้อยแล้วก็แบบพูดมากกับกันก็พูดมากไงก็เลยเสียงหายเลย
อ๋อ
อืม
เดี๋ยววันนี้เต็มที่ครับ
นะนะครับ
แต่ก็เต็มที่อยู่ดี
ค่ะแต่เรื่องไปเที่ยวต่างประเทศอะทำไมไม่ไปด้วยกันคะเห็นพี่ฤทธิ์ก็เพิ่งกลับจากสิงคโปร์
นะครับ
อ๋อ
ว่างไม่ตรงกันครับไม่ตรงกัน
มันว่างไม่ตรงกัน
ค่ะ
เวลาที่การว่างลิก็จะแบบเรียน
ใช่ฮะ อืม
อ่า
เวลาที่การแบบว่ามีงานปุ๊บลิก็ว่าง
ไม่แล้วถ้าว่างถ้าว่างตรงกันอะไปไหม
ก็ไม่ไปอยู่ดีอะ ต่างคนต่างไป ต่างคนก็รู้ว่าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
โอเค
เออ
ไม่หรอกก็มันว่างไม่ตรงกันแต่จริงๆก็อยากไปไปเที่ยวด้วยกันอยู่ถ้ามีโอกาสก็อยากจัดทริปจัดอะไรอยู่แต่ว่ามัน
อ่า แล้วมันจะตีกันหรือจะจูบกันคะ
ยากหึ
ถ้าไปด้วยกันน่ะ
โอ้
ไม่ไม่ตีไม่ตีเพราะว่าเวลาเราอยู่ต่างประเทศอะ
ไม่คือถ้าเกิดพอมีคิวว่างตรงกันอ่ะ
อ่า
คน คนจะอยากได้ไปทำงานมากกว่าไงอยากให้แบบไปร้อง
เนาะ
ใช่
เพลงอยากให้ไปแบบ
นี่ไงอย่าง
ขึ้นโชว์เอออย่างเงี้ยมากกว่าไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยเออ
ไปเที่ยวพร้อมกันอะไรเงี้ย
พอถ้าเกิดมีคิวว่างนี่คนเนี่ยรอรอจองคิวแล้วอ่ะ
โอ้นี่ไงแฟนคลับก็รอ
รอจองคิว
มั่นใจว่ะ
มั่นใจเนาะ
ใช่ชอบในความมั่นใจของที่เราแบบ
เออ
ค่ะ
เฮ้ยมีคนจะมาจ้างงานเรา
นี่ นี่คิวแน่นนะรู้ยัง นี่
อ๋อคือคิวจองงาน
เรียนกูเรียนเยอะ
ผมมากเมื่อกี้นี้ดีนะที่ส่งไป
ครับ ฮะ
ล่าสุดเลยพี่การจะรับปริญญาแล้วพี่ฤทธิ์
โอ้โห
ยินดีหน่อย
โอ้โหจริงใจมากตบมือ
ไม่ไม่
ขอบคุณมากครับ
ดีใจแล้วได้ดูคลิปได้ดูคลิปที่กันถ่ายใช่ไหม
คุณพ่อคุณแม่อะ
ที่แบบที่แบบเตรียมเตรียมคุณพ่อไปคุณแม่ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันจะเดินมานะ
เตรียมบ้าน บ้าน
<laughs> เนี่ยเตรียมไปว่าเดี๋ยวกันจะเดินมานะเดี๋ยวพ่อต้องต้องน้ำตาไหลข้างซ้ายก่อนนะอะไรเงี้ย
โทษนะพ่อกูไม่ใช่นักแสดง
โอ๊ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่แต่ดูตูดูแล้วคือปลื้มปลื้มใจแทนดีใจด้วยว่าแบบเขาแบบเขาก็เขาก็เป็นหนึ่งคนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
ฝ่าฟันนะเนาะ
ใช่แล้วเขาก็ทำได้ดีทั้งสองอย่างเห็นบอกว่าเกรดดีด้วยนะครับเกรดดีเพราะว่าไม่มี A เลยนะครับเป็น D <laughs> ล้อเล่นหมายถึงว่าเกรด
เฮ้ยรีบพูดถูกอ่ะ
<laughs> ไม่แต่เขาเขาคะแนนดีนะ
อ่าใช่
ไม่รู้หรอกตัวเลขเท่าไหร่แต่เห็นเขาบอกว่าอันนี้ก็ B อันนั้นก็ A อันนี้ก็ B บวกอะไรเงี้ยเขาก็แบบเก่งเหมือนกัน
อืม
ใช่ฮะก็ชื่นชมแล้วก็ทำงานเยอะด้วยแล้วก็เรียนจบได้แบบไม่ได้ช้าเกินไปอ่ะไม่ได้จบแบบไม่ได้จบแบบช้ามาปกติถ้าทำงานเยอะขนาดเนี้ย
เก้า ค่ะ
มันคงจะลงลงลงเรียนได้น้อยตัวแต่นี่แบบ
เฮ้ยนี่พูดดีจังเลย
เฮ้ยนี่พูดดีจริงๆแต่ยินดีด้วยแต่ยินดีด้วย
เฮ้ยชอบมากเลย อันนี้คือพูดดีแบบแล้วแบบจริงใจด้วยอันนี้คือรู้
วันรับปริญญา วันรับปริญญายี่สิบหกตุลา
ค่ะ
ครับ
นี่จำได้ขึ้นใจเลย
ฤทธิ์จะมาหา
กูไม่ว่าง <laughs> ตรงกับวันอะไรครับตรงกับวันอะไรครับ
วันเอ่อวันจันทร์
วันจันทร์นี่เรียนแล้วไง
วันจันทร์ครับ
คือถ้าเกิดลาได้จะ
ใช่สิฤทธิ์อยู่ก็อย่างนี้แหละ
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นไก่สั้นเหรอ
แต่ก็เสาร์อาทิตย์ไงเออมัน
ก็อยากให้มานะอยากให้มา
ไม่แต่ก็
มีวันซ้อมอะไรเงี้ย
ไม่แต่คงฝากเป็นช่อดอกไม้มาดีกว่าเพราะว่าคง
เออ
เอาตังค์ด้วยตังค์
คงมาไม่ได้ไม่แต่อยากอยากถ่ายรูปด้วยไม่รู้เขาจะใส่ชุด
คุย
ชุดครุยมาใส่ถ่ายด้วยไหมหรือเปล่าก็ไม่
ได้ได้ถ้าเกิดฤทธิ์มาเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
เออถ่ายนิดนึงนะแล้วให้แฟนๆได้ดูหน่อยเนาะ
เอออยากถ่าย เออ
โอเคครับ
ค่ะอ่ะ
ใช่
ส่วนพี่ฤทธิ์เองตอนนี้เรียนเป็นเป็นถึงไหนแล้วคะ
ก็ปีห้าเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
อืม
อืมเมื่อต้นปีก็เรียนอยู่ปีห้าตอนนี้ก็เรียนปีห้าครับก็
พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์กำลังว่าเขาใช่เปล่า
ไม่ใช่หมายความว่าแบบมัน มันต้องเรียนปีนึงไง
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ยังปีห้าอยู่เออไม่ไม่เข้าใจลิศเลยอ่ะ
เขาเล่นมุกอยู่ ต้นปีปีห้าตอนนี้ยังปีห้าคือกลางปีไง
มันยังไม่ครบปีไงน้องกันไม่เข้าใจใจ
เออ ไม่คือมึงพูดเพื่ออะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ้าว
อ๋อเดี๋ยว
เออเดี๋ยวนี้มึงก็เข้าข้างกันนี่
เออปีเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ด้วยกันไปเลยไหม
ปีเดียวปีเดียว
เออ
คือ
เธอผิดรู้ป่ะ
ตอนนอนเนี่ยก็เอารูปกันไปนอนฝัน อย่าให้พูดนะอย่าให้แฉนะเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่ด้วยกันเลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออะไรคือการต้องหยิบรูปขึ้นมาดูอ่ะแล้วก็
ใครบอก
ก่อนนอนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครบอกเนี่ย
ไม่มี
เอามึงบอกเนี่ย
ใช่เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยหยิบรูปขึ้นมาดูแล้วก็นอนหลับถ้าไม่หยิบรูปมาดูจะนอนหลับไม่ได้
เขาเคยเขาเคยบอกว่า เขาเคยบอกว่าพี่การรู้ป่ะว่าเออ
โอ๊ยเดี๋ยวไม่ใช่
เราเราแอบดูรูปเธอทุกคืนเลยในไอจี
เออ
ไม่ใช่
ดูจนแบบซ้ำไปซ้ำมาทุกรูปครบแล้วถึงจะนอนหลับ
เออ จริงๆก็ไม่ต้องสามลิตรก็ได้สามแค่กันคนเดียวก็ได้หรอก
คิดถึงพี่ฤทธิ์อยู่
เนี่ยดูอย่างอย่างเลือกฝั่งยืนเนี่ยก็เลือกฝั่งกันเห็นไหมเลือกฝั่งกันแบบอยากใกล้เนี่ยมือทำไมต้องแขนชิดทำไมต้องแขนถูกันนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าพี่ฤทธิ์จบพอดีเลยเนาะ
ฉันถูก
ฮะ
เอาถูกกันดูเขินกัน
ฮะ
ก็จบแล้วปีหน้า
ฮะเขินทำไมเขินทำไมฮะ
ไม่มาแต่งเนี่ยมะก็จบปีหน้า จบปีหน้า
จบปีหน้าฮะ
ค่ะก็
เอ้ยใช่ปีหน้าใช่
เดี๋ยวพี่การไปยินดีถึงนู่นเลยขอนแก่น
ได้ครับเพราะว่าผม
อืม
เดี๋ยวลิศจะบอกเขา
ว่างอยู่แล้ว
มาจัดงานรับปริญญาที่หน้าบ้านกันเลย <laughs> เดี๋ยวกลัวอ๋อ
อ๋อพอดีพอดีลิศเดี๋ยวไปร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่ว่าลิศอยากให้ลิศมานะ
กลัวมาไม่ได้ อยากอยากไปเหมือนกัน
ยี่สิบหกยี่สิบหกตุลาคมนี้วันจันทร์
อยากไปเหมือนกันเพราะว่า
แฟนคลับลิศมาได้นะครับนะครับก็ส่งตัวแทนมาก็ได้
ดีใจด้วย ครับอืม
นะครับเพราะว่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
อืมน้ำตาไหล
แล้วฝากถึงแฟนคลับการลิฟต์หน่อยค่ะวันขอบคุณคอนเสิร์ตวันนี้แล้วก็งานต่อต่อไปด้วยค่ะ
ครับ อ่ะขอบคุณนะครับคอนเสิร์ตนะครับครั้งนี้ที่จัดขึ้นแล้วก็ให้แฟนๆกันกับลิศได้มาเจอกันด้วยแล้วก็ดีใจที่วันนี้มีแฟนๆของกันแล้วก็ลิศมาร่วมงานเยอะมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทางที่จัดงานด้วยที่สุพรรณบุรีก็ได้บุญด้วยนะนำไปได้มอบให้กับวัด
อ่า
ตรี วิสุทธิธรรมนะครับผมก็
อ่ะทรีตรีวิสุทธิธรรม
ที่สุพรรณบุรีนี่แหละนะครับผมดีใจมาก
ค่ะอืม รวมแล้วก็
ครับ
แฟนคลับพี่ฤทธิ์ก็รอเชียร์ได้ช่วงนี้ก็จะมีงานอีเวนต์เยอะหน่อย
อ๋อใช่ครับช่วงนี้ก็
พรุ่งนี้ก็เจอกัน
เสาร์อาทิตย์มาได้
คุณก็เจอกันเสาร์อาทิตย์มาได้เพราะว่าไม่มีราวเสาร์อาทิตย์นะฮะตอนนี้ก็ถามว่าอะไรนะฮะ
มีงานเยอะได้เจอกันบ่อย
พูดถึงแฟนคลับเลย
อ๋อ อ๋อก็ขอบคุณวันนี้มากนะครับที่มาร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันนะครับเพราะว่าของที่สุพรรณเนี่ยคือที่ที่ฮอเนี่ยคือจะจัดทุกปีใช่ไหมกัน
ใช่ครับ
อืมเหมือนเหมือนเหมือนก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันอืมเป็นงานประจำปี
เหมือนเป็นงานประจำปีอ่ะ
ค่ะ
แบบจะต้องมีฤทธิ์กันมาอะไรเงี้ยฮะเอออะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่
แต่ฤทธิ์มาครั้งที่สองนะฤทธิ์จำรู้สึกว่า
ครั้งที่สามเจ้าภาพเขาจำได้เจ้าภาพเขาเป็นคนจ้างฤทธิ์
ครั้งที่แล้วฤทธิ์ไม่ได้มาไง
เดี๋ยวอ่ะก็เอาถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วกัน
อ่าครั้งที่สามครั้งที่สาม
เดี๋ยวก็จะมีครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกต่อไป
ใช่ก็ก็อยู่ด้วยกันเป็นการลิสต์ต่อไปเนาะ
อ่าอ่า ครับอืม
ครับผมขอบคุณสองตั้ม
มีทุกคอลเลคชันไม่เชื่อลองดู
อะไรให้เรา
เนี่ยคือธีมเธอเลย
คิดชีวิตเราลองดิใช่มาให้เราเจอกันใหม่ๆ
เรียกได้ว่า exclusive จริงๆนะคะ
เฮ้ย
แล้วก็มีจงมีจุ๊บดูคลิปนะคะในทีวีพูบุฟเฟ่นะคะ
ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ